คุณตัน ภาสกรนที President และ CEO บริษัทไม่ตันจำกัด หนึ่งในผู้เข้ารับการรักษาด้วยวิธี Near Vision LASIK เมื่อปี 2006 นะคะ เดิมคุณตันต้องใส่แว่นสายตา แล้วก็ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ ไม่สะดวกในการทำงาน เมื่อทราบว่ามีการรักษาวิธีเลสิกสำหรับสายตายาวตามอายุ คุณตันก็ไม่ลังเลที่จะตัดสินใจเข้ารับการรักษาในทันทีนะคะ ไม่ทราบว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ปัญหาสายตาคุณตันเป็นยังไงบ้างคะ
พอดีอายุมาแล้วตอนนี้ก็เลยค่อนข้างคงที่ไม่งั้นก็มาตรวจทุกปีก็ไม่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรครับ
คุณตันเป็นหนึ่งในผู้ที่มีการแนะนำแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆมารักษาที่ TRSC เป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ทราบว่าอะไรทำให้คุณตันมั่นใจคะแล้วกล้าที่จะแนะนำเพื่อนให้มารักษาที่นี่ค่ะ
การที่หนึ่งคือคนอื่นทำแล้วแนะนำผมมาอันที่สองคือผมทำแล้วรู้สึกประทับใจแล้วผมก็ผ่านมาหลายปีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็เราเองก็มีปัญหาอย่างนี้มาก่อนเพราะว่าบางทีเราก็ติดเรื่องแว่นพอดีผมเป็นคนขี้รำคาญด้วยแล้วก็เป็นคนขี้ลืมอีกอันหนึ่งคือผมเป็นคนหน้ามันด้วยหน้ามันนี้ก็จะทำให้แบบแว่นของเรามันๆนะครับต้องเช็ดตลอดเวลาก็รู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องที่น่าเบื่อฮะจะต้องไปเช็ดแว่นตลอดแล้วก็บางครั้งเนี่ยมีงานสำคัญบางโอกาสเนี่ยเรามาแว่นมาก็ทำให้เรามองอะไรไม่เห็นเลย
ค่ะ ค่ะ
พอทำแล้วเราใช้งานได้ตลอดเวลาเนี่ยก็เจอใครก็อย่างที่บอกเรามีอะไรดีๆเราก็อยากจะบอกเพื่อนนะฮะเรากินอะไรอร่อยเราก็จะบอกเพื่อนว่าที่นี่อร่อยนี่เราเจอสิ่งที่ดีๆก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนเพราะว่าเป็นสิ่งที่บางคนก็ยังลังเลอาจจะรู้มั่งแต่ไม่รู้มั่งนะรู้แล้วกลัวมั่งอะไรเงี้ยคือในเมื่อผมทำมาด้วยตนเองนะฮะเป็นสิ่งที่แบบทำด้วยตนเองแล้วได้ดีก็บอกต่อคุณก็เชื่อถือ
ค่ะ ยังไม่แน่ใจ มีผู้มีปัญหาสายตายาวตามอายุหลายท่านนะคะที่ยังลังเลแล้วก็กังวลใจไม่แน่ใจว่าจะเข้ารับการรักษาด้วยวิธีเลสิกแบบนี้ดีไหมนะคะในฐานะที่คุณตันเนี่ยทำการรักษาแบบนี้มาแล้วนะคะคุณตันอยากจะบอกอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำคนเหล่านั้นยังไงบ้างคะ
จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งก็ไม่อาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าบางคนอาจจะซีเรียสนะครับถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อยากให้แนะนำตัดสินใจทำเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายเลยเวลาที่เราเสียมันเท่ากันแต่ถ้าเราทำเร็วนี่เราก็สามารถจะใช้ได้เร็วแล้วก็ใช้ได้ยาวนะครับมันก็เหมือนกับเราจ่ายเงินเท่านี้แหละเรามีโอกาสได้ใช้ได้20 ปีถ้าเรามาทำเอาอีก10 ปีข้างหน้าเราก็จ่ายเงินเท่านี้เสียเวลาเท่านี้แต่เราใช้ได้แค่10 ปีนี่ก็อยากจะให้ว่าถ้าตัดสินใจเลยมั่นใจแล้วก็มาทำทันทีเลยเพราะว่าที่นี่ก็เต็มไปด้วยคนที่มาทำเต็มไปหมดนะเราก็จะเห็นมีคนใช้ เราไม่ได้เป็นคนทำคนเดียวเท่านั้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่แบบอย่างนี้เป็นธรรมดาแล้วฮะทุกคนก็หันมาใช้การรักษาด้วยเลสิกหมดแล้วครับ
คุณตันเป็นหนึ่งในผู้ที่กลับมาตรวจสุขภาพตาประจำปีอย่างสม่ำเสมอนะคะหมั่นมาตรวจเช็คเป็นประจำเลยทุกปีนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยคุณตันคิดว่ามีอะไรหรือว่า บริการตรงไหนของ TRSC ที่คุณตันรู้สึกประทับใจบ้างคะ
เป็นสิ่งที่ คนที่เคยรับสารแล้วต้องปฏิบัติตามก็คือปีหนึ่งควรจะมาตรวจครั้งหนึ่งเพื่อตรวจความที่ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็มาทุกปีแล้วก็รู้สึกที่นี่ก็ให้คำกันเองแล้วก็ทำเหมือนปกติมาตรฐานทุกครั้งมาก็มีการหยอดม่านตานะครับมีที่สะดวกสบายมีโซฟามีแอร์มีเครื่องนวดโอ้ยสบายค่ะก็ตรวจทุกปีแล้วก็รู้สึกว่าพนักงานที่นี่อัธยาศัยดีให้บริการดีแล้วก็สะดวกนะครับ
ค่ะหนึ่งในประสบการณ์นะคะของคุณตัน ภาสกรนทีค่ะผู้เข้ารับการรักษาสายตา ด้วยวิธี Near Vision LASIK ค่ะ